เอาครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง YouTube เสี่ยเบียร์อุบลครับ โอ้ มาดู jo7e แรงจริงไหม ไป ไอ้เสี่ยแบงค์ครับ อายสาวเลย เออเดินหน้ามาใหม่ลูกเป้ <laughs> โอ้เรียบร้อยครับ โอ้ ส่งเสียงแล้วงูจงอาง <laughs> เรียบร้อยครับ โอ้แมคโครเหนื่อยแย่ครับแบบนี้ โอ้ดำเลย โอ้ ไม่ไหวครับ เอาลงน้ำก่อน ไปไหม โอ้ หมุนอยู่กับที่ครับ โอ้โห โอ้โห ชื่อ โอ้ ใกล้แล้วใกล้แล้ว โอ้ ดูความแรงของ 7E อู้ ไม่ไหวครับแบบนี้ เสียงไหม โอ้โห ดินนี่เต็มกระบะเลยครับ ไปแล้วครับ อู้ไม่ไหวครับพี่น้องแบบนี้ ตายแย่ <laughs> สงสารครับ เสียดายแล้ว น้องเอ้ย ไหวไหมครับ FC ว่าไงครับแบบนี้ ลำบากจริงครับ เอารอก่อนรอก่อน เอา เทไหนคะนี่ มาต่อกันครับ โอ้โห โอ้ยได้จอดรออยู่ตรงนี้แหละ กว่าจะได้เทครับ รถเต็มพิกัดมาก อู้ แต่ละคันครับทางนี่ยุบเลยครับนี่ ทางลื่นจัดครับ ดูถนนหนทางครับ จะเทไหนดีนะลูกเป้ โอ้โห <laughs> ไม่ได้ลงงานเหมือนเมื่อวานในเห็นงานครับ
เฮ็ดอยู่10 เที่ยวบ้าน
ฝนห้ามก่อนบ่ โอ้ โอ้ ต้องลอกหน้าดินออกก่อนครับ โคปิโก้ SK 200ครับ มาร์คเทน โอ้มาเทตรงไหนดิ อ๋อ อู้ดินเหนียวครับพี่น้อง โอ้ ไป เอาเสร็จนี้ก็จะกลับแล้ว โอ้ ต้องเอาดินเหนียวออกก่อนครับลอกหน้าดินออกใหม่หมดเลยครับ ไม่ลอกไม่ได้ครับ ไม่ลอกไม่ได้ครับวิ่งยากมากครับ เดี๋ยวพาดูด้านล่างกันบ้าง โอ้ จอด 3-4 คันเลยครับ ด้านล่างจอดรอ เดี๋ยวจะเดินกลับด้วย โอ้ มาอย่างนี้ก็ได้หลายคลิปแล้ว เดี๋ยวจะพาไปดูอีกหนึ่งฝั่งครับ ไปดูฝั่งซานี่หน่อยครับวันนี้ อยู่กับไปดูซานี่200หน่อยครับ โอ้คันนี้ สีขาวขาวออกมุก อูร้าน อูหลานคันนี้ก็อูลัดดาครับ อูสาว อูผู้สาว อูสาวป้อม <laughs> ซื้อรถกับผู้สาว คันนี้ก็ รถศูนย์ หรือว่ารถห้าง โอ้คันนี้ก็ลั่นมาก <laughs> ลั่นทุกคันครับ ยอดครับคันนี้อู้ JO84 ท่อบนเต็มระบบ ดังแบบ หูแตก <laughs> อ่ะนี่แหละครับก็เราไม่ไกลครับ หน้างานประมาณ กี่เมตรวะ ประมาณ200 เมตรได้ครับ ฝั่งของเสี่ยแบงก์ก็นี่สายบันเทิงอยู่นี่ นั่นก็ SK 140 Super XN ครับ จากนั้นอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณ FC ทุกท่านครับ สวัสดีครับ